สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะมาแนะนำการตั้งสายพานหน้าเครื่อง มิตซูบิชิ แอคทราจ ครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า วิธีตั้งสายพานจะมีขั้นตอนอย่างไรนะครับผม เดี๋ยว Sandto Shop พาไปดูครับ นี่คือเครื่องของเรานะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ การตั้งสายพานหน้าเครื่อง แอร์ ไดชาร์จ นะครับผมของ Mitsubishi แอคทราจ นะครับผม เราดูลายสายพานกันนะครับผม มูเล่นะครับผมลงมา หาคอมแอร์สมมติว่าตัวนี้เป็น อ่ามูเล่คอมแอร์นะครับผมตอนนี้คอมแอร์อยู่ในรถนะครับผม อ่าเพลาข้อเหวี่ยงครับผมมามูเล่คอมแอร์ขึ้นมา ไดชาร์จ ลงมาที่ปั๊มน้ำนะครับผมแล้วก็ไปที่ อ่าเพลาข้อเหวี่ยงครบ step นะครับผมครบวงกลมพอดี การปรับตั้งสายพานนะครับผม เราจะปรับตรงนี้นะครับผม คลายน็อตตรงนี้ พอน็อตรวมแล้วเราจะคลายน็อตตรงนี้นะครับผม อ่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย พอเราคลายน็อตดันเข้าไปข้างในอย่างนี้นะครับผม ดันเข้าไปทางในนี้จะเป็นการหย่อน ดึงออกมาจะเป็นการตึงนะครับผมเราดันไปข้างในปุ๊บ สายพานหย่อนสายพานหย่อนเราก็ สามารถเอาสายพานออกได้นะครับผม เอาสายพานออกแบบนี้นะครับผมพอเวลาใส่แล้วก็ใส่ แบบนี้เอา เอาโมเล่คอมแอร์ผมร่วงซะแล้ว เอาทีนี้เดี๋ยวผมใส่โมเล่คอมแอร์ก่อนครับผมโมเล่คอมแอร์ผมอยู่ตรงนี้นะครับผม อ่า ได้โมเล่คอมแอร์แล้ว พอเราใส่สายพานเสร็จนะครับผมเราก็ขันน็อตเบอร์สิบสองตรงนี้นะครับผม ขันเข้าครับผมสายพานอ่าตัว ตัวไดชาร์จเนี่ยมันจะปกติจะอยู่แบบนี้เนาะเราใส่แรกๆพอเราขันมันก็จะยื่นออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆสายพานก็จะตึงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม สายพานก็จะตึงขึ้นเรื่อยๆก็พอ เราตึงได้สักหน่อยแล้วก็กดดูครับผมว่าอ่าจะเอาตึงแค่ไหนนะครับผม เอาโมเล่ผมร่วงอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวใส่โมเล่ก่อนนะครับผม ไว้โมเล่แอร์ผมร่วงนะครับอ่ะ มาแล้ว พอเราใส่แล้วก็ กดดูครับผมว่าตึงพอดีพอดีครับผมก็หลังจากนั้นก็ขันน็อตตัวนี้ให้แน่นครับผมก็ เสร็จสิ้นการ ใส่สายพานแล้วก็ตัก ตั้งปรับ ความตึงสายพานนะครับผมของ Mitsubishi แอคทราจ นะครับผม ขั้นตอนก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม เป็นข้อมูลดีๆนะครับผมเป็นความรู้ดีๆจาก Sandto Shop นะครับ สำหรับผู้ที่ใช้รถ Mitsubishi แอคทราจ นะครับผมก็ จะได้ แก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินเองได้นะครับผมหรือว่าสามารถ ทำเองได้นะครับผมเล็กๆน้อยๆก็สามารถทำเองได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผู้ที่ใช้รถ Mitsubishi แอคทราจ นะครับผมได้ ได้ดูคลิปวิดีโอของ Sandto นะครับผมเผื่อจะได้เป็นแนวทางนะครับผมเผื่อจะได้เป็นความรู้ให้แก่ผู้ใช้งานรถ Mitsubishi แอคทราจ นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Sandto ด้วยนะครับ Sandto Shop ขอบคุณครับ